มาเจ๊กผู้ต้องโทษ คำนับท่านขงเบ้ง
มาเจ็ก เกเต็ง ขณะนี้อยู่ในมือใคร เจ้าเอาชีวิตครอบครัวประกัน นำทัพไปรักษาเกเต็ง บัดนี้เกเต็งอยู่ไหน
เกเต็งเสียไปเป็นความผิดของมาเจ๊กเอง หลายท่าน
มารู้โทษวันนี้ มีประโยชน์อันใด ข้าตักเตือนซ้ำแล้วซ้ำอีก เกเต็งเป็นเส้นชีวิตเรา หากเสียเกเต็ง ทัพเราจะรุกก็ไม่ได้ จะถอยก็ไม่ได้ กำลังกว่า30 หมื่น เกือบวอดวายด้วยน้ำมือเจ้า ขณะเจ้ารับคำสั่ง ข้าเตือนแล้วเตือนอีก ให้ตั้งค่ายที่ปากทางขวางกั้นทัพวุยให้ตั้งค่ายกลางทาง เจ้าดื้อดึงไม่เชื่อฟัง สำคัญว่าตัวเองช่ำชองในวิชัยสงครามดึงดันจะตั้งค่ายบนเขาอ๋องเป๋งก็พยายามเกลี้ยกล่อมถ้าเจ้าเชื่อฟังสักนิด เจ้าก็จะไม่ทำผิดถึงเพียงนี้
เสิงเซียงระงับอารมณ์อย่าโกรธ
ข้านำทัพออกอีสานปราบปรามวุยก๊กเป็นครั้งแรกทหาร30 หมื่นนอนกับกินอยู่กับทรายเลือดทาแผ่นดินทหารทุกคนดิ้นรนรุดหน้าแม่ทัพทุกท่านห้าวหาญชาญชัย จึงตีได้3 เมืองประชิดอุยซุยมุ่งหน้าไปเตียงอัน การใหญ่ใกล้จะสำเร็จอยู่แล้ว เจ้า กลับเอาแต่ใจตัวเองชี้ขาดแต่ผู้เดียวก็เลยต้องเสียเกเต็งทหารบาดเจ็บล้มตายต้องสูญเสียดินแดน ความผิดของเจ้าคนเดียว
เสิงเสี่ยงเสิงเสี่ยง
เสิงเซียง
โทษเจ้าอุกฤษมหัน เจ้า จะแบกรับไหวเหรอ
เสิงเสี่ยง ข้ายอมรับโทษตาย
ว่าหากเสียเกเต็งให้ฆ่าทั้งครอบครัว เนื่องจากเจ้าตามข้าหลายปี ออกอุบายหลายครั้ง มีความดีความชอบ จึงให้ยกโทษครอบครัวซะ
เสิงเสี่ยง
แต่ เรื่องเสียเกเต็ง ผิดกฎทหารยกโทษไม่ได้ หากข้าไม่เข้มงวดในวินัยจะปกครองใครได้ ทหาร
ครับ เสิงเซียง
ข้าเสียใจที่ไม่เชื่อฟังท่าน และคำเตือนของท่านอองเป๋ง จึงต้องเสียเกเต็งและพ่ายแพ้ทั้งกองทัพ ข้ามีความผิดมหันต์รู้ตัวว่าต้องโทษถึงตาย หวังว่านายท่าน จะโปรดเลี้ยงดูพ่อแม่ลูกเมียของข้าด้วยให้พวกเขายามหิวมีข้าวกิน ยามหนาวมีเสื้อใส่ เสริเสียง
มาเจก เจ้ากับข้า รักกันเหมือนพี่น้อง บุตรของเจ้า ก็คือบุตรของข้า เมื่อเจ้าสิ้นบุญ จะให้เบี้ยวัด แก่ครอบครัวเจ้าทุกๆเดือน อย่าได้เป็นห่วงเลย
ขอบคุณนายท่าน นายท่าน ข้ามาเจ๊ก ขออำลานายท่าน อำลา เพื่อนนายทหารทุกท่าน
เฉิงเสียง เสิงเสียงเสิงเสียงมาเจ๊กนะทำไปด้วยความซื่อสัตย์โปรดอภัยโทษตายด้วยเถอะ
ให้โอกาสเขาได้ชดเชยบ้างเถิด
ท่านขุนพลทั้งหลาย อย่าได้อ้อนวอนเรา
เสิงเสียงได้โปรด
อย่าเพิ่งประหาร เสิงเสียงเสิงเสียง เสิงเสียง
ท่านเจียวอ้วน
เสิงเสียงบัดนี้บ้านเมืองยังปั่นป่วนกลับข้าผู้มีปัญญาหลักแหลม มิเสียดายเลยเจียวอ้วนรีบเดินทางมาจากเซงโตเพื่อขอนายท่านยกโทษประหารมาเจ๊กด้วยเถิด
กฎอัยการศึกศักดิ์สิทธิ์ละเมิดมิได้ ผิดถูกไม่จำแนก แล้วจะนำทหารชิงเมือง ตามความประสงค์เล่าปีได้หรือ มาถึงป่านนี้ หมดทางช่วยแล้ว
เสิงเสียง
ประหาร <laughs>